ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมเจเลซิ่งเทียนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับคาวาซกิ Z X 6 r หรนะครับหรือว่า Z X 6 3 6นั่นเองนะครับผมโอเคคันนี้เป็นรถของพี่ชายผมเองนะครับช่องเจมบีไลท์นะครับผมชื่อพี่เจมนะครับคันนี้ก็มาทํากับผมได้ประมาณสักน่าจะเป็น6เดือนที่แล้วนะครับผมว่าคันนี้ออกมาได้ประมาณ 6- 7เดือนแล้วคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับวันนี้เราทํสีล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคสีล้อก็ผมทําให้แกเองนะครับผมเป็นสีน้ําเงินแก้วนะครับเดี๋ยวไปชมไปชมอินเสิร์ตพร้อมๆกันเลยนะครับผม You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. Gonna make it there's no way that you make it and maybe you can fake it but you're never gonna make it are you just gonna take that make them take it all back don't tell me you believe that are you just gonna take that Or will you fucking fight back? คันนี้พี่ดาวมาหรือว่ายังยังไงครับพี่คันนี้พี่ดาวมาใช้เงินห้าหมื่นนะอ่าห้าหมื่นพรอนแล้วก็มีกิฟต์ไว้เชื่อของทางทอวะสกิครับผมมันก็ช่วยได้เยอะนะมันก็ผ่อนตกเอ่อถ้าสมมติเราเอาสักห้าปีมันก็ตกเดือนเดือนละผมเก็บมาอะไรเงี้ยแต่พี่อยากเอาไปยงไงสามปีสามปีเท่าไหร่ครับพี่หมื่นสองหมื่นสองนะครับผมไม่มีเงินแต่งเลยโอ้โหบอกว่าไม่มีเงินแต่งนะครับพี่ท่อ เกือบเต็มนะทุกคนนะครับอันนี้ขนาดบอกผ่อนผ่อนแพงนะแต่แต่ใช่แต่งเยอะมากครันนี้ใครใครเป็นคนทําให้ครับถามกันคนี้น้องเจคนเดียวเลยคนเดียวจรงไอไอไอคนชื่อเจนี้มันมันได้ทําช่องยูทูบะพเ่ออทำหรอโอเคครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไล่ของแต่งกันเลยลดลดหเดือนแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม มีชิ้นไหนบ้างแต่ราคาเราเราไม่ต้องบอกนะครับแต่เราจะบอกว่าเราแต่งแล้วเราทําอะไรไปบ้างโอเคงั้นมาดูข้างหน้าก่อนเลยนะครับผมมชิวหน้าครับพี่เจมครับผมชิวหน้าเป็นชิวโหนกฮะเป็นสีสมกสีสีสมกอ่าครับผมแล้วก็มีนี่เขาเรียกว่าอุจกระจกใช่ครับนีก็นางเจก็ทําให้นะโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ผมเป็นคนทํานะครับเป็นเป็นเพียวคาร์บอนใช่ใช่นะครับผมสองข้างเลยใช่ ต่อไปเดี๋ยวเปิดเปิดไฟครับที่ไฟหน้าอ่าครับผมตรงนี้เราก็เป็นเออเเารียกอะไรลับลับสติ๊กเกอร์แลับสติ๊กเกอร์ครับเป็นสตนิ๊กเกอร์คาร์บอนฮะอ่าเป็นสติ๊กเกอร์ไลท์ไลท์คาร์บอนเพื่อจะปิด,ป,ดปิดไฟบนลองดูอ่ะปิดไฟบนแล้วทีนี้ทางผมก็ครอบเออสโมกไฟอ่าเพื่อที่มันจะได้สว่างน้อยลงครับให้เหมือนเหมือนกับว่าให้ให้ตาให้ตามันเล็กลง ไฟใสผมอ่าผมก็ปรับไฟไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่โอเคครับผมโอเคชิ้นต่อไปครับผมเอาข้างล่างข้างล่างก่อนเลยข้างล่างเต็มมากน้องเจนี่ฝีมือน้องเจฮะอันนี้เป็นของน้องเจเป็นดักดัลมของเจไดาไม่ดิเป็นงานที่น้องเจสร้างงานงานทําขึ้นมาจากมือผมนี่นี่แหละโดยเนี่ยดูดูงานงานน้องเขาละเอียดมากเลยนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าสร้างสร้างขาขาขายึดอ่าขายึดครับผมแล้วก็ไล่น็อตไทเทด้วยไล่น็อตไทเทก็นี่สั่งครอบครอบโชกมาฮะบางคนผมหลอกเททูได้หลายคันแล้วนะเขาคิดว่าเป็นของนะใช่เปล่าวะเขาก็ดูใกล้ใกล้ไม่ใช่นี่หวาหามันเป็นมันเป็นฝาครอบนะทุกคนใช่ครับเป็นฝาครอบะครอบชกนเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยเนี่ยดูดูตรงมือผมก็ได้อันนี้คือ 3M มเอ็มใช่ครับผมอยู่นะแน่นนะใช่ครับฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ครับผมงั้นก็มาดูชุดบนกันก่อนเลยจะรู้สึกว่าเต็มมากก็เต็มนะแต่มันก็เต็มอหรอมก็เต็มอยู่แล้วอ่าอไปมามาที่นี่ข้อเบ้าเบ้ากุญแจนะฮะครับผมการการเวลามันบิดรอบสูงแล้วมันสั่นสะเทือนนะได้ยินเสียงกก๊อ่ะใช่ใช่เซื้อซื้อที่อุดติดเบ้ามาให้รถผมก็ดังดังรถรถผมดังหงุดหงิดมากนะครับผม ตัวนี้ประมาณราคาเท่าไหร่ครับตไหน้ากุญแจใช่ครับผม290บาทครับไม่แพงนะพี่แพงไม่แพงใช่ของแต่งพอพอได้อยู่ใช่กระปุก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  RCB ฮะครับผม RCB นี่มีทั้งกระปุกเออ่เบรกหน้าเบรกหลังเลยมีเบรกหลังด้วยครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันอันอันนี้พี่มีสายซี่ลวดไทเท อ๋อสายที่รั่วเทะนะครับผมแล้วก็เป็นตัวปิดจุกปั๊มครับผมเป็นแบบน็อตขันเอาใช่ใช่็อตขันเอาสวยอยู่นะสวยมากครับอันอันนี้อ่ะพี่ชิ้นนี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกาดแฮนใช่ครับผมกาดแฮนคาร์บอนแท้โอเคียวคาร์บอนนะนะครับผมคาร์บอนแท้นะครับไม่ใช่ฟิล์มน้ำนะครับผมใช่ใโอเคข้างบนนี่ครับพี่ตรงแผงคออันนี้แผงคอสั่งสั่งงานนอกมานะครับครับผม ใช้เวลาประมาณโอ้โหยี่สิบสามสิบมีมีตัวนี้มีตัวนี้ถือว่าดีนะพี่เพราะว่าเวลาพวกพวงกุญแจมันสะบัดใช่ปะใช่มันจะตีมันกันได้นะครับผมกันลอยได้ก็สวยอยู่นะมันมีหลายสีนะแต่ผมผมเลือกที่จะเอาสีเงินมาเพราะว่าเป็นสีคลาสิ่ง่ะอ่าครับผมต่อไปตุ้มไปต่อไปตุ้มไปแฮนด์น้องเจก็ทําให้ฮะโมดิฟายให้ผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาทำยังไงบ้างนะครับผมตุ้มไปแฮนด์เป็นอลูมิเนียมไดสีแล้วก็ไลน์น็อตไทเท็นนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะอันนี้คือมมือคคััแบบบโ้ป่่ะรเนีย เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเหลือไปเห็นอะไรสักอย่างเมื่อกี้หลอกได้หลายคนเหมือนกันนะเห็นไหมมันเป็นสติกเกอร์นะครับผมฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้จะเนียนนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เนียนมากฝั่งนี้ผมหลอกหลอกได้หลายคนเลยใช่ฝั่งนี้เนียนมากเลยนโอเคครับไปถังน้ามันต่อเลยพี่น้มันนะเออจะมีการการการลอยแก้มผมว่ามันก็ไม่ไม่ได้ช่วยเยอะนะมันช่วยทําให้หล่อแล้วแบบรถดูเต็มมากกว่าใช่ครับอันนี้ก็ติดตั้งที่บ้านผมเองนะน้องๆบ้านน้องเกนะใช่ครับสองข้างนะครับใช่สองข้างแล้วก็มีตรงนี้โอเคการลอยถังตรง สำคัญมากตรงนี้สําคัญมากใช่พี่ผมผมทำงานผมผมก็ใช้แบบนี้ออกออกเหมือนกันแล้วแบบมันโดนลอยเยอะฮะใช่ครับผมต้องมีต้องมีตัวนี้ถ้าไม่มีตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหัวหัวเข็มขัดกันอ่าใช่โดนจะโดนนะครับผมโอเคชิ้นต่อไปครับผมผมเห็นอะไรไฟท้ายไฟท้ายมาไฟท้ายไม่ไม่ใช่ไฟเดิมแน่นอนใช่ฮะชิ้นนี้ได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 ้มาไงพี่เอ่อชิ้นนี้มีรุ่นรุ่นที่โพสต์ขายนะแล้วคือแล้วคือผมก็ทักเข้าไปที่แรกเ เอาเรื่องอยู่นะแต่ก็ไม่ไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่เขาขายในแบบว่าราคากระเนงก็มองดูเอ้ยมันก็สวยดีนะไม่ได้ไม่สวยนะลองดูดีแล้วผสมอีกอย่างนึงคือแบบว่ากมเบกส,นะสวยครับกมเบกสวยมากเลยใช่ครับผมใช่สวยไฟท้ายนี้ทําไมผมเห็นมันเป็นโคมโคมโคมมันเป็นสีแดงโคมเป็นอ๋อไอันนี้มันเป็นไฟท้ายเดิมอะไฟท้ายเดิมมันเขาเขาโง โมดิฟายเองครับเป็นงานไทยคือเขาก็เอาซื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นเส้นเส้นไฟเหรอเจคเรียกอ่าเส้นไฟเส้นไฟเส้นไฟเอาเอามาโมเองฮะแต่ต้องหาเส้นไฟดีๆนะฮะซึ่งเขาเก็บงานดีนะผมว่าใช่ผมว่าคือผมขี่ตามอ่ะสวยมากเวลาผมขี่ตามอ่ะสวยมากเลยเวลาผมขี่ตามสวยมากเลยตอเบรกสวยใช่ครับอันนี้ไฟผ่าหมากอันนี้ไฟผ่ามากนะครับไม่กี่ร้อยนะ ไม่กี่ร้อยกี่ร้อยไม่รู้ผมจำจำจำไม่ได้เราให้ให้ให้ช่างเจทำให้นะเพราะว่าเราเน้นมันก็สวยนะใช่สวยทุกคนใช้งานได้ปกติครับโอ้โหมันดูแบบพอดีอ่ะผมว่ามันดูพอดีนะสวยมากเออสวยอ่าท่อครับผมท่อไปมาที่ท่อเบิร์นเอาสำหรับพี่อาร์ตครับผมใบนี้เท่าไหร่พี่ใบนี้พี่โดมาเจ็ดพันห้าคเป็นสลิปออนนะครับผมถ้าอยางเจ็ดพาพี่เดลไม่รอดนเป็นสลิปออนนะสลิปออนนะครับก็มีกาดกาดแฮน ไม่ใช่กาดแทนการท่อการท่อลายลายคาร์บอนเป็นลายลายลายหนึ่งนะครับผมครับผมอันนี้เป็นลายหนึ่งบางคนงงนะครับลายหนึ่งดูยังไงอันนี้ลายหนึ่งทุกคนสังเกตดูลายมันจะชิดมากแต่เนี้ยลาย2อ่าลายลายมันจะไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับผม โอเคน้องน้อง,อง,องเจทำทำแหวนแหวนรองเหมือนเหมือนกันทีแรกเขาเขาให้มามันจะคิดมากเลยมันคิดไปใช่น้องเจก็เลยทำแหวนรองข้างล่างให้เพือ่อที่ะจะให้มันแบบมันดูสวยนะมีไหมสิใช่ครับนี่ผมเหลือไปเห็นเนี่ยทำไมน็อตน็อตเต็มทั้งทั้งคันไปไปหมดเลยเนี่ยอ้โอมันจะต้องมีนะคันนี้ไล่ไล่เกือบทั้งคันเลยนะทุกคนราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตอนที่ผมพาพาไปไล่สี่พันห้าสี่พันห้าไม่มั่นใจนะเข้าค่าใช่ไหมเข้าข่าประมาณสี่พันห้านะครับ ก็ประมาณนี้แต่ยังไล่ไม่ครบเลยนะใช่มันยังมีเหลือแบบตรงอะไรทิเบรกตรงอะไรอีกอ่าเดี๋ยวผมให้ดูคือตรงตรงนี้เต็มหมดแล้วเนี่ยตรงนี้เหลือตรงนี้2ตัวคือตรงนี้มันสําคัญก็ก็เลยไม่ไม่ไล่นะครับผมมันเป็นน็อตปลายท้ายแล้วก็ขาดขาดตรงนี้ใช่ไหมพี่เจมใช่ใช่ฝั่งฝั่งนู้นด้วยนะครับผมส่วนตามแฟริ่งอะไรพวกนี้ยคือไล่ไล่หมดแล้วนะครับข้างหน้าแฮนด์แล้วก็ข้างล่างพวกนี้คือไล่ไล่ทุกจุดแล้วนะครับผมคันนี้แซดเอ๖คือมันดีอย่างหนึ่งมันมีชิปเตอร์ให้ใช่ไหม ถ้าถ้าเปรียบเปรียบเปรียบเทียบสเปคนะ R6 กับ z ซ6พี่ว่าถ้าเปรียบเทียบในการใช้งานและใช้ใช้งานคลุมนะพี่เชียร์ให้เซนไซ6มากกว่าอ่าเพราะว่า R6 มันรู้สึกว่ามันเกินตัวเราเกินไปใช่ราคาสูง,าาสงด้วยสูงใช่ได้ยินข่าวว่าจะเลิกผลิตแล้วใช่แล้วครับจะเลิกผลิตแต่ว่ายังมีรถของ2021อยู่นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะแต่คืออะไรมันก็มีขายแหละโอเคครับผมเยอะจริงๆคันนี้ ล้อเลยเอาล้อดีกว่าผมยังไม่ได้เจาะมากสดๆวันนี้แล้วล้อเลยนะล้อล้อสีอะไรครับพี่สีน้ำเงินน้ำเงินแก้วนะครับผมแก้วเลยน้ำเงินแก้วมุกทองคันนี้ใครทำให้ครับน้องเจย์เรซิ่งนะฮะทำให้แบบสวยเลยประมาณนี้นะครับผมดูใกล้จริงฮะนี่น้องเจเจมาหางนี่ระวังเพราะน้ย์ไถ้าดูคันจริงสวยมากนะทุกคนสวยสวยสวยใช่ครับให้เห็นปลายท้ายด้วยพี่ว่าเนี่ยดูดิ อย่างหล่อเลยทุกคนมันหล่อมากใช่อันนี้ก็จะมีจุกลมด้วยนะครับผมพี่เจมแต่ก่อนจุกลมเป็นสีน้าเงินใช่สีน้ำเงินอันนี้พี่เจมก็สั่งให้ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงให้เพราะว่าถ้าเราใส่สีน้ำเงินมันจะไม่ตัดกันใช่ครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์มาเช็ดใช่แล้วข้างหน้าด้วยนะครับผมข้างหน้ามีตรงดิสเบกครับผมเป็นสติกเกอร์สีแดงนะนี่ครับทุกคนใช่ผมว่าดูดูสวยนะดูดูไม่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 ซีดเลยใช่ครับนะครับผมเดี๋ยวเนี่ยโปรโปรเจกต์ต่อไปว่าจะ ตกสนามไม่ยากมากใช่ต้องหาต้องหาวันว่างๆจริงๆช่วงนี้วัน2วันนี้ก็คือผมทำสีล้อรถผมนะครับแล้วก็ทำสีล้อรถพี่เจมส์เสร็ววันนี้เลยเหนื่อยมากแทบแทบจะไม่ได้นอนนะครับผมเดี๋ยวก็คลิปคลิปที่ทำสีล้ออันนั้นก็ไปติดตามที่ช่องพี่เจมส์ได้ครับผมชื่อช่องอะไรพี่ <Okay. S 2> ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้โอเคครับผม

โอเคครับผมก็ของแต่งรถพี่เจมก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปพี่เจมหรือว่าจะไปกดติดตามพี่เจมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมชื่อช่องเจมบีไลท์ใช่ไหมครับโอเคครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเลซี่คลด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ To keep the party going These rumors got me feeling lonely I want that body, baby, show me